โอเคครับวันนี้ก็มาอัปเดตนะ ตอนนี้ก็ขึ้นโครง ส่วนของประตูด้านหลังเรียบร้อยนะครับนี่ โครงก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยอ่า ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่างบจะพอหรือเปล่านะครับตอนนี้นะเออ ถ้ายังไม่มีประตูนะครับเดี๋ยว ทำเป็นบานพับด้านหลังปิดลงมาแทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวด้านในประตูเนี้ยค่อยไปใส่ ในอนาคตนะเออทำรองรับไว้นะครับรอบนี้ห้องน้ำก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอาอ่าชักโครกนะครับขึ้นมาลองวัดดูนะว่าจะได้ไหมเนาะโอเคลองดูครับ ตัวชักโครกนะครับนี่ผมก็จะใส่ตรงนี้เลยนะ นี่ก็เป็นชักโครกเคลื่อนที่นะครับ เวลาที่จะหมุนได้อ่ะน่าจะประมาณนี้ นะเวลาเข้าก็นี่เปิด นะครับแล้ว ทำธุระได้เลยนะชักโครกตรงนี้ แล้วก็จะมีส่วนของถังน้ำด้วยนะครับ อืมเดี๋ยวก็จะจัดกันแล้วกันว่าจะแซงในถังน้ำตรงนี้เอาไว้อาบนองอาบน้ำนะครับอืม ห้องน้ำนี่เดี๋ยวอาจจะ ปิดแผ่นอลูมิเนียมนะครับรอบด้านแล้วก็เจาะรูระบายน้ำออกมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาถังน้ำเสียนะครับมาลองจากสายยางเจาะรูตรงนี้ลงไปเข้าถังน้ำเสียนะ แล้วก็จะมีส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะทำเป็นห้องแบบนั่งเล่นเล็กๆกันนะเออก็ในกรณีที่เราไม่ใช้ห้องน้ำนะครับ ผมก็จะเอาเป็นแบบว่าไม้อัดนะมาปิดห้องน้ำด้านบนนะมันก็จะเรียบไปเลยนะครับตรงนี้แล้วก็จะมองไม่เห็นห้องน้ำนะครับ เออตรงนี้ก็จะเรียบไปเลยมันก็จะกลายเป็นห้องนั่งเล่นห้องหนึ่งนะครับที่ผมคิดไว้นะ อ่านี่แหละ แล้วก็ด้านบนนะครับมีเสริม เหล็กตรงนี้เข้าไปนะครับผมเพื่อให้รองรับน้ำหนักจากด้านหน้าไปนะเออ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ผมก็ลองเอารถเข้ามาจอดที่โรงรถของผมนะก็นี่ได้พอดีเลย เอออาจจะเหลืออีกประมาณยี่สิบเซนนะครับ จากข้างล่างนี้เนาะขึ้นไปเออ ไปดูด้านหน้าครับว่าเป็นยังไงนะ นี่ ลักษณะนี้เลยครับ แบบนี้เลย ก็คิดว่าอาจจะไม่ค่อยจะยกลงอ่ะนะน่าจะเอาไว้อย่างนี้เลยครับ นี่แหละ ประมาณนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมใน อี พี ที่สามแล้วนะ ครั้งนี้ที่เราเดินทางมาก็เหมือนเป็น อี พี มาตกแต่งภายในแหละครับผมทำห้องน้ำแล้วก็ห้องนั่งเล่นเนาะข้างบนห้องนอนอะไรก็เรียบร้อยแล้วนะเออ ฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับผม อี พี หน้าจะทำอะไรมาบ้างเดี๋ยวเจอกันครับ